สวัสดีครับ FPVONLY นะครับ วันนี้ส่งงานเจ้าตัว Pavo30 นะครับผมให้กับลูกค้านะครับผม เริ่มต้นนะครับ เราจะลอง test กันดูครับว่าใช้งานปกติแล้วนะครับสำหรับส่งคลิปในส่วนของการใช้งานวิทยุนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เวลาใช้งานนะครับ ให้ทำการเสียบแบตเตอรี่นะครับ ผูก ใส่แบตเตอรี่นะครับเข้ากับที่ตั้งนะครับ แล้วก็ตรวจดูนะครับว่าสายต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่าให้มันไปโดนอะไรนะครับผมนะฮะแล้วก็เปิดวิทยุก่อนนะครับผมนะฮะเปิดวิทยุก่อนนะครับผม แล้วก็เอา stick ลงต่ำครับ เช็คทุกอย่างครับขึ้นให้หมดนะครับ โอเคครับ ผมจะทำการเสียบแบตเตอรี่นะครับผม ตรงนี้สำคัญนะครับ สายต่างๆนะครับ รัดมัดให้ดีนะครับผม นะฮะ แบบนี้นะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับผม จากนั้นก็ลองวางครับ โอเคครับ ผมจะทำการ arm นะครับผม ดูนะครับผมว่าใช้ได้ไหม โอเคครับใบหมุนนะครับผมอ่ะโอเค ลองดูที่ลำนะครับ ทำการ test นะครับผมลมแรงนะครับผมตอนนี้
ตามไม่ทัน
โอเค ใช้ได้ครับ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ตีลังกาครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับผมใช้งานง่ายนะครับขอบคุณครับ ผมจะอธิบายในเรื่องของวิทยุนิดนึงนะครับว่าวิทยุเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือปุ่มปิดเปิดครับผมลูกค้าสามารถเปิดด้วยตัวนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดลูกค้านะครับเอา stick อยู่ตรงนี้แล้วก็สวิตช์อยู่อย่างนี้ เวลาที่เราเปิดขึ้นมานะครับผมมันจะขึ้นแบบนี้นะครับให้เอา stick ลงก่อนแล้วเอาสวิตช์นะครับผมขึ้นให้หมดนะครับผมก็สามารถเปิดได้นะครับ อันนี้คือคันเร่งครับ อันนี้คือยอครับยอก็คือหันตูดซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมเดินหน้าถอยหลังซ้ายและขวานะครับ เวลาเล่นนะครับจับ stick แบบนี้ก็ได้จับแบบนี้ก็ได้ แต่ต้องเอานิ้วติดกับ stick ตลอดทั้งสองข้างนะครับผมอย่าแบบเล่นแบบ DJI นะครับที่ปล่อยมือก็ได้ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องเลี้ยงตลอดนะครับสวิตช์มีด้วยกันอยู่ 4 สวิตช์ครับ1 2 3 และ 4 นะครับสวิตช์นี้คือปุ่มปิดเปิดเรียกว่า arm นะครับท่องอีกทีนะครับปิดเปิดเรียกว่า arm on off นั่นเองนะครับผมดันลงมานะครับถ้าเปิดนะครับดันขึ้นไปนะครับถ้าเกิด stick อยู่ตรงกลางแล้วทำการเปิดเครื่องจะไม่เดินนะครับผมต้องเอา stick ลงมาก่อนนะครับแล้วค่อยกดเปิดนะครับผมปุ่มที่ 2 คือ buzzer นะครับ buzzer นะครับจะใช้การช็อตของมอเตอร์นะครับเสียงดังปุ๊บปุ๊บจะทำปฏิกิริยากับคลื่นแม่เหล็กนะครับเพราะฉะนั้นนะ ไม่อยากให้ใช้นะครับโดยพลการนะครับผมถ้าเกิดตกหาไม่เจอแบตไม่หลุดนะครับกดตรงนี้ลงมานะครับมันจะดังปื๊ดปื๊ดแล้วเราค่อยหาอีกทีหนึ่งครับอันนี้นะครับโหมดที่3นะครับโหมดที่ 3 คือโหมด 1โหมด 2 และโหมด 3ครับโหมดบนสุดนะครับเลี้ยงตัวขนานกับพื้นโลกให้นะครับหักซ้ายสุดขวาสุดเดินหน้าถอยหลังนะครับเขาก็ไม่ยอมตีลังกาให้นะครับอันที่2นะครับผมเอามาอยู่ตรงกลางนะครับหักเดินหน้าสุดนะครับผมจะตีลังกา flip หน้านะครับหักซ้ายขวา หลังสุดนะครับจะทำการ flip ไปทิศทางนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นปุ่มนี้นะครับจะตีลังกานะครับ แต่เมื่อกลับมาอยู่ตรงกลางจะเลี้ยงตัวขนานกับพื้นโลกให้นะครับ อันที่ 3 เป็น manual นะครับ อันนี้ตามใจฉันเลยนะครับ อันต่อมานะครับคือ Flip Overcast นะครับผม ปุ่มนี้ถ้ากดค้างไว้นะครับ โดรนมันจะไม่ทำงาน จะเข้าโหมด Flip Overcast นะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาที่โดรนหงายท้องแบบนี้นะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับผม แล้วก็กดปุ่ม arm โยกซ้ายขวาหน้าหลังนะครับผม มันจะพยายามดีดตัวกลับมานะครับผม ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีอะไรไปขัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้เกิดการไหม้ได้ เพราะฉะนั้นปุ่มนี้ต้องเอาขึ้นตลอดนะครับ เวลาเช็คนะครับ นี่คือการใช้งานนะครับผม นั่นคือทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันแรกนะครับ ปุ่มปิดเปิดนะครับ คันเร่งนะครับ ยอ เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวา ปุ่มปิดเปิดนะครับผม ปุ่ม buzzer นะครับ โหมดนะครับผม Flip Overcast ครับผม โหมดเต่านั่นเองครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่ผมทำการเสียบแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ผมต่อจาก power supply นะครับ เพื่อเป็นการ test นะครับ เราจะมาลองดูกันครับว่าเขาทำงานจริงไหมนะครับผมเอา stick นะครับ แล้วผมกดปุ่ม arm นะครับ เห็นไหมครับ ใบมันจะหมุนเลย เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับผม นะฮะ ถ้าเรา stick อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วกดนะครับ ใบมันจะไม่ทำงาน เห็นไหมครับ มันต้องเอาตกต่ำอย่างนี้นะครับ เนี่ย เอาให้ตกลงอย่างนี้นะครับ แล้วกด arm อย่างนี้ ใบมันถึงจะหมุนครับ buzzer ครับผม เห็นไหมครับ นี่คือ buzzer นะครับ ส่วนโหมดนี้มันไม่มีอะไรครับ ต้องเป็นอาการบินนะครับ ส่วน Flip Overcast นี่เอาไว้อย่างนี้แหละครับนะครับผม Flip Overcast หมายถึงว่าพอเราเข้าโหมดเต่านะครับ แต่ผมไม่แสดงให้ดูนะครับ นะฮะ เพราะว่ามันอันตรายนะครับ อยู่บนโต๊ะต้องระวังนะครับผม นี่ก็คือการใช้งานคร่าวๆนั่นเองครับผม สำหรับจอนะครับอยู่ในกล่องเอาออกมาครับ ปุ่มปิดเปิดอยู่ตรงนี้ครับ ใส่เสาให้เรียบร้อยนะครับผม กดตรงนี้ค้างนะครับ เมนู 3 วินะครับ 1 2 3 นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ มันจะซ่าแบบนี้นะครับผม กดทำการ search 1ครั้งครับ นี่ครับปุ่มที่2ครับ กด search 1ครั้งนะครับ มันก็จะ search auto เลยนะครับ มันก็จะมาหยุดเอานะครับ ตรงจุดที่มันชัดที่สุดนะครับผม นั่นหมายถึงผมทำการ search ไว้เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นมาครับ ให้ดูในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตรงข้างล่างนะครับผมไอ้15.7 นะครับ ก็คือให้เราคูณนะครับต่อเซลล์นะครับผมต้องได้ 3.5 นะครับ เดี๋ยวจะส่งคลิปนะครับ เรื่องการใช้แบตเตอรี่ให้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเล่นต่ำกว่า 3.5 ต่อเซลล์นะครับผม นั่นหมายถึงมันจะไหม้ได้ เอ้ย มันจะบวมได้นะครับ แบตแล้วจะไม่ทนนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ